เบนไวท์กองหลังอาร์เซนอลยอมรับว่าต้องการเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับสโมสร เพราะอยากจะอยู่ค้าแข้งในถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียมให้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ดาวเตะวัย 26 ปีย้ายจากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบี้ยนในปี 2021 และจนถึงตอนนี้เขาลงเล่นให้อาร์เซนอลไปแล้ว 95 นัด โดยเหลือสัญญากับเดอะกันเนอร์อีกไม่ถึง 3 ปีแต่มีรายงานเมื่อเดือนที่แล้วว่าทีมดังจากลอนดอนเหนือเตรียมเปิดฉากพูดคุยเรื่องสัญญาใหม่ เพื่อเป็นรางวัลสำหรับฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของเขา แนวรับทีมชาติอังกฤษลงเล่นครบทุกนาทีในศึกพรีเมียร์ลีกให้กับทีมของมิเกลอาร์เตต้าในฤดูกาลนี้ยิงได้1ประตูในเกมถล่มบอร์นมัธ 4-0 เมื่อสิ้นเดือนกันยายน เมื่อถูกถามว่าเขาอยากจะต่อสัญญาหรือไม่ไวท์ตอบกับสกายสปอร์ตว่า แน่นอนว่าอยากสิ ผมอยากอยู่กับอาร์เซนอลให้นานที่สุด อยู่ค้าแข้งในระดับสูง และผลักดันสโมสรแห่งนี้กลับไปยังจุดที่คู่ควร